คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกันเป็นประจำค่ะ กับ กคศ Let's Listen ช่องทางที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆ ของสำนักงาน กคศ โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่ สำนักงาน กคศ กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ดิฉันนางสาววีนัทแก้วประเสริฐ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ ความเคลื่อนไหวของสำนักงาน กคศ ที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาเริ่มต้นกันที่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเตอร์ปราโมทแสงกล้า รองเลขาธิการ กคศ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนและจัดทำแผนยุทธศาสตร์เงินทุนหมุนเวียน เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูระยะ สาม ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแผนปฏิบัติการเงินทุนหมุนเวียนประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการทบทวนและจัดทำแผนยุทธศาสตร์เงินทุนหมุนเวียน เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูระยะ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และแผนปฏิบัติการเงินทุนหมุนเวียนประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการดำเนินการเกี่ยวกับเงินทุนหมุนเวียนด้านที่ ห้า ตัวที่ ห้าจุดหนึ่ง กำหนดให้มีการทบทวนแผนปฏิบัติการระยะยาว สามถึงห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มีองค์ประกอบครบถ้วน มีคุณภาพและสอดคล้องกับพันธกิจ วัตถุประสงค์ และข้อตกลงของการจัดตั้งเงินทุนหมุนเวียน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนและการดำเนินการของกองทุนให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ในการนี้ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จิราพร ระโหฐาน ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการเงินและการลงทุน มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการทำแผนการดำเนินงานของเงินทุนหมุนเวียน ให้กับบุคลากรและเจ้าหน้าที่เงินทุนหมุนเวียนได้เรียนรู้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานได้ โดยมีผู้บริหารของสำนักงาน กคศ นางทิพภาสีอินทกูล ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการบริหารงานบุคคล นางปราณีศิวารมณ์ ที่ปรึกษาสำนักงาน กคศ และนายประสงค์ชาญวิทย์การ อนุกรรมการในคณะอนุกรรมการบริหารเงินทุนหมุนเวียน เข้าร่วมรับฟังและเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก่อนจากกันเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมค่ะ กคส.ได้มีมติเห็นชอบบัญชีรายชื่อกรรมการประเมินชุดใหม่ที่ผ่านการพัฒนาในระบบ ที พี เอ แล้ว และจะได้นำรายชื่อเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งจะทำให้การประเมินวิทยาฐานะผ่านระบบ ดี พี เอ มีความรวดเร็วยิ่งขึ้น สำหรับท่านกรรมการที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีการประเมินชุดใหม่ จะได้รับการแจ้งผ่านทางอีเมลที่ให้ไว้ เพื่อให้ท่านเข้าไปลงทะเบียนในระบบต่อไปค่ะ และนอกจากนี้สำนักงานกคศ.ได้เปิดรับสมัครผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มเติม เพื่อแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบการประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล หรือว่า ดี พี เอ ใน สามสิบสอง สาขาขาดแคลนค่ะ ได้แก่สาขาภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเกาหลี ภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเวียดนาม สถาปัตยกรรม ผ้าและเครื่องแต่งกาย ภาษามาลายู ดนตรีนาฏศิลป์ ทัศนศิลป์ ศิลปกรรม ช่างเชื่อม และเทคนิคพื้นฐาน การตลาด การบัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ สุขศึกษาและพละศึกษา บริหารการศึกษา ภาษาสเปน การจัดการทั่วไป การจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน การโรงแรม การออกแบบ คอมพิวเตอร์กราฟิก ช่างกลเกษตร ช่างกลโรงงาน ช่างพิมพ์ ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ เทคนิคอุตสาหกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศ แฟชั่นและสิ่งทอ และสาขาแมคคาทรอนิกส์ค่ะ โดยเปิดรับสมัครในสาขาที่ขาดแคลนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียด และลิงก์สำหรับการสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่าน สามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.ผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube สำนักงานกคศ.และเว็บไซต์ของสำนักงานกคศ.ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ กคศ. Let's Listen ในครั้งต่อไป จะนำสาระความรู้เรื่องใดมานำเสนอนั้น ติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast